ด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ นอกจากเราจะเป็น มหาวิทยาลัยที่เน้นเรื่องการเรียนการสอนแล้วนะครับ เรายังเน้นเรื่องวิจัยและนวัตกรรมด้วยนะครับ ซึ่ง หนึ่งในนโยบายที่มหาวิทยาลัยได้มอบหมายให้กับคณะแพทย์ก็คือให้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เพื่อ สุขภาพของประชาชนนะครับ ซึ่งในการนี้ทีมวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีเองครับสถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีเองก็ได้มีนวัตกรรมจำนวนมากนะครับ แล้วก็เทสการตรวจ พยาธิใบไม้ตับชนิดเร็วในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในนวัตกรรม ซึ่งทางทีมงาน ได้พัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งสามารถ ทำให้เราตรวจคัดกรองหาผู้ป่วยพยาธิใบไม้ตับได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็น สิ่งที่ เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ได้มอบให้กับกรมควบคุมโรคจำนวน สี่หมื่น ชุดในวันนี้ครับ
ประชาชนทั่วไปสามารถที่จะซื้อชุดตรวจนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับตอนนี้ตอนนี้ชุดตรวจนี้ผ่านอย.เรียบร้อยแล้วและสามารถจำหน่ายได้ครับแต่ว่าเรายังไม่สามารถผลิตจำนวนมากเพื่อจะจำหน่ายให้กับประชาชนได้ ก็ต้องรออีกนิดนึงครับแต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ซึ่งตอนนี้เรามีแผนนะครับปัจจุบันเนี่ยเรายัง เป็นกึ่งงานวิจัยนะครับ ซึ่งเราก็ทำเทสขึ้นมาแล้วก็ส่งมอบให้กับทางกระทรวงสาธารณสุข ได้นำไปใช้จริงกับประชาชนนะครับ แต่ในเรื่องที่การทำจำหน่ายให้กับประชาชนเนี่ยอาจจะต้องขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งคิดว่า คงจะใช้เวลาไม่นานนะครับ เรากำลังพัฒนาเนื่องจากการผลิต ชนิดเชิงพาณิชย์ที่เป็นหลายๆแสนชุดหรือเป็นล้านชุดเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับครับ
ถามทางคุณหมอบ้างครับ ในฐานะที่รับมอบไปนะครับ ก็จะไปใช้ ในจุดไหนบ้างครับ
ครับในอดีตเนี่ยเรื่องของ พยาธิใบไม้ตับแล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีนะครับก็เป็นปัญหาที่สำคัญ ในภาคอีสานแล้วก็จังหวัดทางภาคเหนือบางจังหวัดนะครับ แต่เราต้องตรวจด้วยอุจจาระนะครับซึ่งก็จะมีความยากลำบากปัจจุบันนี้เมื่อทาง คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้พัฒนานวัตกรรมในการใช้ ชุดตรวจด้วยปัสสาวะก็ทำให้มีความสะดวกมากขึ้นหลังจากที่มีการ ใช้ในเขตสุขภาพที่เจ็ดคือขอนแก่นแล้วก็จังหวัดรอบๆแล้วเนี่ยได้ผลดีเราก็จะขยายไปใช้ในจังหวัดอื่นๆซึ่งมีปัญหาเรื่องของ โรค พยาธิใบไม้ตับเช่นเดียวกันยกตัวอย่างเช่นอีสานตอนล่างนะครับแล้วก็จังหวัด ทางภาคเหนือนะฮะโดยยิ่ง จังหวัดที่เป็นภาคเหนือตอนบนแปดจังหวัดนะครับแล้วก็บางจังหวัดที่เป็นภาคเหนือตอนล่างเช่นเพชรบูรณ์พิษณุโลกนี้เป็นต้นนะครับรวมทั้งกรุงเทพมหานครเองซึ่งก็มีพี่น้องชาวอีสานไปทำมาหากินหรือว่าย้ายไป พำนักอยู่นะครับก็จะมีโอกาสได้รับการตรวจด้วยชุดตรวจนี้เช่นเดียวกันครับ
ครับการตรวจนี้เป็นประชาชนกลุ่มไหนเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มไหนครับ
เนื่องจากว่าในเบื้องต้นเนี่ยเรายังมีชุดตรวจจำนวนไม่มากนักนะครับตามที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวมาสักครู่นี้เราก็เน้นกลุ่มที่มีความเสี่ยงนะครับยกตัวอย่างเช่นในวัยทำงานที่เคยมีประวัติการกินปลาดิบนะฮะสุกๆดิบๆแล้วก็อาจจะเคยตรวจพบ พยาธิใบไม้ตับมาก่อนในอดีตนะครับกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นที่ได้รับการตรวจต่อเนื่องนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เราจะให้ความสำคัญในระยะนี้ครับ